สวัสดีค่ะ สวัสดีเวลา 5:30 ของวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 นะคะ แม่ Rin Rin Switzerland มาอยู่ในสวนผักค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยไปเก็บเห็ดมาเนาะ แล้วตอนบ่ายก็มาเก็บถั่วค่ะ เอาไปต้มทำสลัดให้สามี นี่ถั่วกำลังอวบๆน่ากินค่ะนี่ กำลังพอเก็บเลยนะ ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ก็มีลูกเล็กก็เยอะอยู่ค่ะ นี่ วันนี้เอาไม่เยอะ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยค่ะ ฝนตกเลย ตกลินลินนะ นี่ ไปดู กำลังงามเลยเนาะ นี่ตรงนี้ ปุ๊บ นี่ อึ๊บ โอ้ ตรงนี้ค่ะทุกคน ดูสิ นี่ ฝนก็ตก เก็บถั่วนะคะ ปลูกถั่วกินเองในต่างแดน อะไรที่เราพอจะปลูกกินเองได้เราก็ปลูกกินเนาะ ไม่ต้องไปซื้อเขา อีกอย่างมันก็เป็นผักปลอดสารออร์แกนิก 100% ค่ะ เพราะปุ๋ยอย่างปุ๋ยเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ปีนี้แม้แต่ปุ๋ยขี้ไก่ก็ไม่ได้ใส่เลยค่ะ อุ้ยนี่ตรงนี้ โอ้ นี่ นี่ สามฝัก เอาสอง อันนี้เก็บไว้ก่อน นี่ค่ะ สวยนะ อุ๊บ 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 โอ้ เดินไปดูฝั่งนั้นก่อน อึ๊บ นี่ เพลี้ยกำลังมาแล้วเนี่ย โห ดอกไม้สวยจังเลยนี่ นี่ด้วยค่ะ นี่ เก็บถั่ว ลูกยังเล็กๆอยู่ก็มี มีอีกไหม อันที่พอเก็บได้ มีแต่ต้นมีแต่ใบลูกไม่ค่อยมีฝักไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นี่ โอ้ย ซุกินี่ โตอีกแล้วค่ะนี่ โอ้ เก็บไว้ก่อน อีก2 วันค่อยมาเก็บเนาะ ไว้ตรงนี้ มะเขือเทศ เอามะเขือเทศหน่อย ถั่ว นี่ ก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเอาซุกินี่อีกก่อน มีซุกิน่าลูกหนึ่งพอเก็บแล้ว เดี๋ยว ดูทุกคนดูค่ะ ทางลงแคบๆ ทางเดินระหว่าง <laughs> ต้นแตงกวากับถั่ว นี่ แคบมาก อุ้ย ดูดอกไม้ค่ะ ว้าว สวยมากเลย ไปเอาซุกิน่าก่อน เพราะว่าเอาไว้มันโตมากๆ มันกินไม่อร่อย โอ้ ว้าว นี่ มีอีกไหม หมดแล้ว มีลูกเดียว นี่ค่ะ ก็เพียงพอแล้วค่ะ ผักสำหรับวันนี้ เอาไปต้มทำสลัดกิน นี่ สำหรับบรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็ฝนกำลังตกรินๆเลย มาดูบรรยากาศกันหน่อย อุ้ย วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง สวนผักของดิฉันก็มีดอกไม้ประดับด้วยนะคะทุกคน สิ นี่ สลัด <laughs> เมื่อกี้ เมื่อตอนกลางวันก็มาเอาสลัดตรงนี้ไปต้นหนึ่ง สามีกินหมดแล้วค่ะ เพราะว่ามัน ข้างล่างมันเน่าหมดเลย แมลงกินเหลือแต่ตรงยอดนิดเดียวเอง ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ โน่น บนยอดเขาโน่นฝนมาแล้ว นี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝนตกแล้วขอตัวเข้าบ้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ